วันนี้กังวลไหมคะ
ก็จริงๆไม่ได้ห่วงกังวลเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าในช่วงที่มีการสืบพยานเพื่อต่อสู้คดีความค่ะดิฉันก็ทำหน้าที่ในการต่อสู้คดีความอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการเตรียมเรื่องของข้อเท็จจริงต่างๆค่ะแล้วก็หลักการแล้วก็เหตุผลค่ะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นจากการปราศัยของดิฉันค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ห่วงกังวลอะไรที่สำคัญอย่างในวันนี้ค่ะไม่ว่าคำพิพากษาจะออกมาในลักษณะไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าดิฉันเองก็ได้เตรียมตัวทั้งในเรื่องของการประกันตัวซึ่งก็คาดหวังค่ะว่าอย่างน้อยเนี่ยศาลเนี่ยก็จะให้สิทธิในการประกันตัวซึ่งมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะมันเป็นแค่ศาลชั้นต้นมันยังมีศาลชั้นอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาค่ะซึ่งแน่นอนว่าฉันก็คาดหวังค่ะว่าสิทธิในการประกันตัวจากชั้นต้นเพื่อไปต่อสู้คดีความในระหว่างอุทธรณ์ค่ะก็จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานค่ะที่จะได้รับ
ว่าเรายังอยู่ในช่วงอภิปรายทำไมถึงตัดสินใจมาทำไมไม่ใช้เอกสิทธิ์
อ๋อจริงๆเรื่องของคำพิพากษามันใช้เอกสิทธิ์ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่
ที่ผ่านมาเรามั่นใจไหมว่าพยานหลักฐานที่เรามีจะสามารถหักล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดได้
ก็จริงๆโดยส่วนตัวเนอะถ้าถ้าพูดตามตรงค่ะก็ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมั่นใจค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคำปราศัยของดิฉันเนี่ยถ้าไปดูตั้งแต่คดีความที่ศาลธัญบุรีค่ะที่ศาลลงโทษพิพากษาสองสองปีเนี่ยค่ะ ทุกคำพิพากทุกคำปราศัยของดิฉันค่ะก็จะมีกฎหมายรองรับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การออกกฎหมายในช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดิฉันมองว่ามีปัญหาในเรื่องของการขยายพระราชอำนาจกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะหรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งก็มีคำปราศัยของเพื่อนสสซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นอดีตพรรคก้าวไกลอย่างพี่เบญจาแสงจันทร์ค่ะก็ปราศัยไว้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้สังคมเห็นภาพชัดเจนค่ะเกี่ยวกับปัญหาการจัดสรรงบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคำปราศัยทุกถ้อยคำที่ปราศัยไปในช่วงวันนั้นนะคะก็เป็นคำปราศัยที่มาจากความสุจริตใจแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจที่มีความปรารถนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยากจะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยยืนยงแล้วก็มั่นคงในประเทศไทยค่ะ
อันนี้เราเตรียมพร้อมแล้วถ้าสมมติว่าเกิดศาลให้ประกันตัวอาจจะมีผลต่อตำแหน่งสสเนี่ย
เอ่อก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะมีการเตรียมความพร้อมทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ตัวดิฉันเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังรวมไปถึงทางพรรคประชาชนเองด้วยค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆกรณีค่ะไม่ว่าดิฉันเองเนี่ยจะสามารถออกมาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรในวันนี้ได้หรือไม่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่มั่นใจได้ค่ะว่าพรรคประชาชนค่ะจะมีผู้แทนในเขตนั้นแล้วก็จะมีผู้แทนที่ทำหน้าที่ในการดูแลพวกเขาอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
นี่วันนี้รอผลด้วยกัน
ขอบคุณนะคะ
ครับโอเคครับตอนนี้หมดคำพิพากษาเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับศาลมีนัดฟังคำพิพากษาของสสชลธิชาแจ้งเร็วนะครับสสจังหวัดปทุมธานีพรรคประชาชนครับล่าสุดเนี่ยเมื่อสักประมาณสิบห้านาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับศาลได้มีการอ่านคำพิพากษานะครับให้มีโทษจำคุกนะครับตามที่ถูกกล่าวหาก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับซึ่งศาลได้วินิจฉัยว่าผิดตามฟ้องนะครับก็จะได้มีการลงโทษตาม ประมวลกฎหมายอาญาซึ่งจำคุกเนี่ยสี่ปีนะครับแต่ด้วยให้การเป็นประโยชน์นะครับศาลก็มีเหตุลดโทษให้หนึ่งในสามก็คือเป็นการจำคุกสองปีแปดเดือนและไม่รอลงอาญานะครับซึ่งขณะนี้คุณชลธิชาหรือลูกเกดเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นขอประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวโดยการวางหลักทรัพย์นะครับคาดว่าจะได้รับการพิจารณาในช่วงไม่เกินบ่ายวันนี้นะครับคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับก็จะเหลือขั้นตอนแค่รอประกันตัวและรอฟังผลคำสั่งของศาลครับ
ในทางกฎหมายแล้วถ้าสมมติว่าไม่รับการประกันตัวในวันนี้จะมีผลอะไรต่อตำแหน่งสภาผู้แทนราษฎร
โดยโดยตำแหน่งเนี่ยนะครับมีผลแน่นอนครับถ้ากรณีที่ไม่ได้รับการประกันตัวหรือให้การปล่อยตัวชั่วคราวในวันนี้นะครับลูกเกดจะต้องถูกนำตัวเข้าสู่การควบคุมตัวของกรมราชทัณฑ์นะครับซึ่งคาดว่าก็คงจะเป็นการนำตัวไปแถวคลองเปรมนะครับซึ่งหลังจากวันนี้ไปเนี่ยถ้าไม่ได้ประกันตัวอย่างที่บอกฮะเมื่อไหร่ที่ขาข้างหนึ่งก้าวเข้าสู่เรือนจำแล้วเนี่ยเขาจะหลุดสถานภาพความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันทีนะครับและกกตก็ต้องประกาศรับสมัครและวันเลือกตั้งใหม่ในเขตสามปทุมธานีทันทีนะครับ
เรื่องนี้ทางพรรคประชาชนว่าไงบ้างครับมีการหารือไหมครับว่าไง
ขณะนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคกำลังยื่นเรื่องอย่างเต็มที่ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยการวางหลักทรัพย์นะครับซึ่งคาดว่าจะไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าศาลเนี่ยจะใช้ดุลพินิจอย่างเป็นธรรมและเราเชื่อมั่นว่ากระบวนการที่ผ่านมานั้นลูกเกดชลธิชาเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกับศาลมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้ก็มาฟังคำพิพากษาตามนัดนะครับและคดีนี้นะครับเป็นคดีที่สองของชลธิชาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยศาลธัญบุรีก็เคยคำพิพากษาจำคุกมาก่อนหน้าและไล่รับการประกันตัวมาเช่นเดียวกันเราจึงมั่นใจว่ารอบนี้จะไม่มีปัญหาครับ
ยังมีสสพรรคประชาชนท่านอื่นอีกไหมครับที่ต้องรอคำพิพากษาเกี่ยวกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ในคดีหนึ่งหนึ่งสองเองเนี่ยครับก็มีของคุณไอซ์รัชนกนะครับซึ่งอยู่ในชั้นของศาลอุทธรณ์นะครับซึ่งรอฟังคำสั่งของศาลอุทธรณ์ในเช่นเดียวกันนะครับส่วนของผมเนี่ยก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองทั้งสองคดีเนี่ยคาดว่ายกฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับหวังว่าจะไม่มีการอุทธรณ์นะครับและมีคดีหนึ่งที่กำลังสืบอยู่ก็คือคดีที่จังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นเองครับครับ โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นไปต่อเนาะ
ก็รอลุ้นกันแถวนี้แหละครับก็จะมาอยู่ประมาณสองถึงสาม
เออเดี๋ยวพี่จะเขียน breaking ก่อน
หนูหนูจะเขียน breaking
พี่ท่านนั้นท่านนั้นก็สสแล้วนะพี่
ใช่ใช่
ใช่
รถโคตรติดอ่ะ
ถามเฉยๆหรือว่าเขา
ขอบคุณนะคะ